ชาติบ้านเมืองคือชีวิตเลือดเนื้อและสมบัติของเราทุกคน และการดำรงรักษาชาติประเทศนั้น ไม่ใช่หน้าที่ของบุคคลผู้ใดหมู่ใดโดยเฉพาะ หากแต่เป็นหน้าที่ของทุกๆฝ่ายทุกๆคนที่จะต้องร่วมมือกระทำพร้อมกันไปโดยสอดคล้องกันเกื้อกูลกัน พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแก่ทหารบกทหารเรือทหารอากาศตำรวจและอาสาสมัครพลเรือนในพิธีตรวจพลสวนสนามเนื่องในโอกาสงานพระราชพิธีรัชดาภิเษก แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่
ประเพณีทั้งหลายย่อมมีประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของแต่ละคน เราจึงมีประเพณีของชาติไทยเป็นสมบัติ เราควรจะยินดีอย่างยิ่งและช่วยกันส่งเสริมรักษาไว้เพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จากพระปฐมบรมพระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง
ตั้งใจจะอุปถัมภกยอยกพระพุทธศาสนา ป้องกันขอบขันธสีมา รักษาประชาชนและมนตรี
จวบจนถึงพระปฐมบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตณอาคารใหม่สวนอัมพรโดยปีนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิชาต่างๆอาทิ สาขาศิลปศาสตร์ สาขานิติศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ จำนวนทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อยสาม คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตตระหนักถึงความสำคัญการให้บริการวิชาการแก่หน่วยงานภายนอก จึงดำเนินงานฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการสำหรับผู้อำนวยการและผู้ปฏิบัติงาน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ เพื่อพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ ซึ่งจะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการจัดการการศึกษาขั้นพื้นฐานของประเทศ จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามทรงพระสุรายทรงเจิมเทียนกลุ่มที่ทรงพระราชอุทิศแล้วทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแล้วทรงประเคนพัดยศประเรียนแด่พระภิกษุสามเณรและพระราชทานรางวัลแด่พระสงฆ์ที่ชนะการประกวดแต่งหนังสือสอนพระพุทธศาสนาจากนั้นทรงประเคนผ้าไตรพระสงฆ์ที่เจริญชัยมงคลคาถาแล้วพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดแต่งหนังสือสอนพระพุทธศาสนา